สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ <coughs> วันนี้มาติดที่ นี่ครับ ที่บ้านนน บ้านนนคองหรือบ้านดอนบ้านดอนนี่แหละ บ้านดอนนะครับ นี่ช่างกำลัง แกะเชือกจะเอาอันนี้ลงครับ จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดลงนะครับ จะเป็นบ่อนี้นะครับ ลูกค้า เป็นบ่อใหม่นะครับ เจาะเพิ่งเสร็จ2 วัน 2 วันนี้ครับ ครับตั้งแผงเพิ่งเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ต่อนะครับกำลังจะหย่อน submerse ลงไปในบ่อครับ จะมีกันทรุด นะครับ ด้วย ช่างกำลัง ทำอะไรช่าง
ต่อสาย submerse ครับต่อสาย submerse
ยาวนะครับ submerse DC ตัวนี้เคนโตตัวยาวเลยนะ ตั้งแผงเสร็จเดี๋ยว ปิดอินเวอร์เตอร์ไว้ก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวมา หย่อนเสร็จ ลองทดสอบน้ำดูครับ ครับมาทดสอบนะครับกำลังลองน้ำนะครับ นี่นะครับ กำลังทดสอบมาดูครับมาดูกระแส วัด โวลต์นะครับ รอบ 2,800 นะครับ แอมป์อยู่ที่ 9.5 นะครับ มาดูแอมมิเตอร์วัดจริงๆนะครับ จะมีกี่แอมป์นะครับ อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ นี่คือ 9.5 10 แอมป์อยู่ 10 แอมป์ มาดูน้ำนะครับ นี่ครับ ได้พอสมควรครับ ท่อ 2 นิ้วครับ หย่อนลงไป 9 ท่อนนะครับ หย่อนลงไป 9 ท่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วเราเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียด เทปูน ครับผม เรามาดูกันใหม่
กินมื้อเช้าก็ไปได้ซ้ำนั่นละ
ครับส่งงานครับภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ นี่นะครับ มีชาร์จแบตด้วยนะครับชาร์จแบตได้ ปริมาณน้ำที่ออกนะครับ Half cell นะครับ เป็น mono half cell 420 ครับ นะครับ สนใจติดต่อภูเขียวโซล่าเซลล์นะครับ 0830823780 นะครับ ครับ สวัสดีครับ